ปีใหม่ทุกปีก็จะพาที่บ้านไปเที่ยวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยกที่บ้านไปนี้มี agenda พิเศษอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าอุ้ย
ไม่มีไม่มี
รวมตัวผู้ใหญ่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะอย่างนี้เราก็ไปซ้อมนั่งเป็นเถ้าแก่เนี้ยเก็บเงิน
เฮ้ย
นะ
ไม่ได้ไม่
นี่เลย
ซ้อมดูกิจการ
ซ้อมอะไรไม่ซ้อมอะไรก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วย
กลับมาจากเที่ยวค่ะกับพี่แทมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทริปนี้
ก็สนุกดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบบทริปที่ทำอะไรหลายอย่างมากอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มีอะไรหายไหมคะ
เออมัน
เออรอบนี้ไม่มีอะไรหายหรอ
มันมีอะไรที่เกิดแต่กับพิมพ์ไหมในทริปเนี้ยมีอะไรที่เกิดกับพิมพ์ที่อยากเล่าให้พี่ฟังบ้าง
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะไม่ไม่
มันมีอะไรเออ
ไม่ได้แบบมี
มีอะไรโบ๊ะบ้าอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นเป็นทริปที่ค่อนข้างราบรื่นค่ะไม่ค่อยมีอะไร
แสดงว่าก่อนไปเราวางแผนอย่างดิบดี
ก็ก็วางแผนมาก่อนแล้วค่ะ ก็แบบว่าเออก็เป็นเป็นทริปที่หลากหลายเพราะตอนแรกก็เริ่มเริ่มทริปก็ไปญี่ปุ่นก่อนกับเพื่อนๆพี่แทมเขาเลยค่ะพี่พี่ป๊อกพี่มากกี้กับน้องๆของพี่แทมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ จริงๆกังวลไหมกลัวไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมอ่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่ก็ไม่กลัวด้วยไม่ไม่กลัวล่วงหน้าไปก่อน
ใช่ค่ะก็เราก็อย่าคิดว่าจะมีสิ
<laughs>
เออ
ซึ่งแสดงว่ามันราบรื่นพี่แทมดูแลดี
ค่ะก็ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะราบรื่นดี
อ่าฮะ แฟนคนนี้รู้ใจทุกอย่างเลยไหมคะ
ก็มันก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะก็มันพิมว่ามันไม่มีทุกคู่ที่แบบจะรู้ใจกันไปทุกอย่างหรอกอะไรเงี้ย
ที่
แต่เราก็คลั่งรักเหมือนกันนะ ลง moment หวานเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ก็ happy ค่ะเอาเอาเป็นว่าพิมว่ามีรูปลงเยอะเพราะว่าพิมว่าเป็นเป็นคนที่บ้ากล้องทั้งคู่อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่กลายเป็นว่าตอนแรกคือเราก็กังวลเพราะเราก็เป็นคนที่แบบเวลาไปเที่ยวก็ชอบถ่ายรูปแล้วก็เกรงใจอะไรเงี้ยไปๆมาๆคืออ๋อเราเจอคนที่ถ่ายรูปเยอะกว่าเราอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเค
ถ่ายรูปดีหรือเปล่าเขาถ่ายรูปดีหรือเปล่า
ถ่ายดีถ่ายดีค่ะถ่ายดี
อืมทำไมทริปนี้กิจกรรมมันดูแน่นเนาะ
ค่ะใช่กิจกรรมเยอะมากค่ะคือเขาก็เป็นสายกิจกรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็ตามเขาอย่างเดียว
อืม
เป็นการปรับตัวตามแฟนอย่างนี้เหรอคะ
ก็ถามว่าปรับเยอะไหมก็เออถือว่ามันก็เป็นการปรับนะคะแล้วพิมก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราก็ได้ลองอะไรใหม่ๆได้ได้ลองใช้ชีวิตได้ได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหตุการณ์พิสูจน์รักบ้างไหมคะ
<chuckles> ไม่ได้ไม่ได้ม
ทรหดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ี
เออ
ก็ก็ยังไม่มีค่ะก็เอาเอาเป็นว่าก็ตอนนี้ก็เหมือนกับก็ศึกษาก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้ครอบครัวเราได้เจอเขาเลยยัง
ครอบครัวเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
อ๋อแล้วมีได้เจอกันอีกไหมปีหมู่เขาดาวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ปีมงปีใหม่อะไรอย่างนี้
อ๋อปีปีใหม่เอ่อที่บ้านพิมไปสมุยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้า ไปหาเลยเหรอ
ก็คือจริงๆตอนเราก็ plan ไว้ว่าจะไปจะไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนปีใหม่ทุกปีก็จะพาที่บ้านไปเที่ยวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยกที่บ้านไปนี้มี agenda พิเศษอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าอุ้ย
ไม่มีไม่มี <chuckles> ไม่มี
รวมตัวผู้ใหญ่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คืออยาก
อันอันนี้เขาไปด้วยไหม
ก็ตอนแรกมันสมุยมีไหม
อยากพาที่บ้านไปเที่ยวแล้วก็แบบว่าเอ่ออยากที่จะแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบทรหดมากเพราะน้องก็อยากน้องสาวอยากได้เราชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอองั้นไปไปสมุยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีชุดสวยๆหรือเปล่า ใน
ค่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้ารอเหรอ
กระเป๋าต้องเตรียมชุดสวยๆหรือเปล่า
ชุดขาว
ไม่มีชิลมาก
ชุดขาว
ไม่มีไม่มีไม่มีชิลๆเลยเพราะว่าส่วนใหญ่พี่พี่ทำปลายปลายปีเขาต้องเฝ้าร้านอยู่แล้วค่ะเขาไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วเราก็แบบว่าอ่างั้นอยู่สมุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
รับลม ไปนานไหมเนี่ย
ก็รอต้อนรับครอบครัวพิมพ์เลย
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้เราก็ไปซ้อมนั่งเป็นเถ้าแก่เนี้ยเก็บเงินเพราะว่าทำงานอย่างเดียว
เฮ้ย
ช่วยงานช่วยงาน
ไม่ได้ซ้อมอะไรไม่ได้ซ้อมอะไร
ซ้อมซ้อมดูกิจการ
ช่วยอะไรได้ก็ช่วย
เอ๊ะ
แสดงว่าให้ไปเสิร์ฟน้ำแบบเป็นเด็กเสิร์ฟก็ได้เขาเป็นมา
ก็ยอมเหรอ
ก็เป็นมาแล้วเป็นมาแล้ว
แล้ว อ่ะเป็นยังไงบ้างเด็กเสิร์ฟคนนี้เขาให้ค่าจ้างเป็นอะไร
ไม่ต้องให้อะไรเลย